ปากประกาศสิทธิชีวิตกรุ่งโรดพูดอะไรได้ตามปากพูดแล้วรวยด้วยคาถาพระร่วงคาถาว่าจาสิทธิพระร่วงเรืงปากต้องยกให้ดาวพุธคนที่มีดาวพุธตีพูดเก่งพูดแล้วรวยคนที่ดาวพุธเสียดาวพุธจรพบอริบรณะวินาศพูดแล้วสวยปากหาเรื่องใส่ตัว คนที่ดาวพุธสถิตพบพันธุปุตตะพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจคนที่มีดาวมฤตยูสถิตกราสีมิถุนหรือกันแช่งไข่ตายหาหมดแค่ดาวพุธด,ดวงเดียวพูดทั้งวันไม่จบหลายคนบอกเลยคิดไว้ในใจแล้วว่าอยากจะขออะไรเทวดาคนที่ขอเก่ง ไม่ได้มีปูเท่าชูชกคนเดียวในโลกซะที่ไหนกล่าวทุกคนก็มีวาจาศิธิ์ได้โบราณว่าไม่ได้ด้วยเล่ก็เอาด้วยกวนไม่เช่นนั้นก็ต้องพึ่งมนต์คาถาคาถาพระร่วงตั้งนโมสามจบและว่าตามอิมังสัจวาจังอธิษฐานิทุติยัมปีอิมังสัจวาจังอธิษฐานิ ตาติยัมปีอิมังสัจจวาจังอธิฐามิวันนี้ถามว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์คืออะไรวาจาศักดิ์สิทธิ์คือวาจาที่มีอำนาจบันดาลให้สิ่งที่กล่าวออกไปสำเร็จได้ดังประสงค์ผู้ใดได้ฟังจะต้องทำตามวาจาศิษสิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆจะต้องเป็นผู้มีบุญมารองรับ ด้วยการบำเพ็ญกุศลทางวาจาเอาไว้คือรักษาสิ่งข้อ4เป็นอย่างดีโดยพูดจาไพเราะอ่อนหวานพูดคําจริงที่เป็นประโยชน์ต่อตอนเองและก็ผู้อื่นด้วยและงดเว้นวจีทุจริตวจีทุจริตก็คือการพูดเท็จการพูดคําหยาบคายการพูดส่อเสียดและการพูดเพ้อ้อ พระเดชพระกุลหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าใครต้องการวาจาศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ต้องพยายามห้ามวาจาทุจ,จริตเสียพวกที่พูดวาจาพร่อยๆเอาเรื่องเอาราวไม่ได้วาจาเหลวไหลชนิดนี้ฆ่าวาจาของตัวเองทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองไม่มีใครทำให้ในต้องอุตส่าห์แก้ไขวาจาของตน ให้เป็นวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานอยู่ร่ำไปเนี่เป็นประโยชน์แก่ตนด้วยเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วยเป็นทั้งประโยชน์แก่กันและกันหัดวาจาไพเราะเสียแต่ชาตินี้ชาติต่อๆไปวาจาของตนศักดิ์สิทธิ์จะพูดอะไรสำเร็จกิจหมดทุกสิ่งถ้าใช้วาจาหยาบคายก็เท่ากับวาจาเองในชาตินี้ก็ดี ว่าจากหมดอำนาจหมดสิทธิ์ไม่มีอำนาจอะไรพูดไปก็เท่ากับไม่ได้พูดพูดอะไรเป็นไม่สำเร็จสำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องยากที่จะทำได้บริสุทธิ์ครบถ้วนทุกประการทั้งการไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบคายไม่พูดส่อเสียและไม่พูดเพอ้อเจอ้อแต่ถ้าเรางดเว้นคำพูดเหล่านี้แล้ว ได้วาจาศักดิ์สิทธิ์มาเป็นการตอบแทนก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุม้มจากนี้ไปถ้าคิดให้รอบคอบและถามตัวเองทุกครั้งก่อนทำผิดศีลข้อที่สี่ว่านี่เรากำลังจะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอยู่หรือเปล่าเชื่อว่าเราจะสามารถรักษาศีลข้อสได้บริสุทธิ์มากขึ้นคำสอนพระมงคลเทพบรรณี หลวงปู่สดจันทสาโรในวันนี้เราพูดถึงคนที่มีจิตแรงวาจาศักดิ์สิทธิ์เช่งใครคนนั้นก็เป็นอย่างนั้นแถมเป็นคนมีซิกเซน s e แรงมากวันนี้จะเผยดวงตามวันเกิดว่าคนเกิดวันใดจิตแรงแต่แแรงวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดดีได้ดี พูดแช่งใครคนนั้นก็เป็นเช่นนั้นพูดขอคู่รักก็สามารถมีคู่แท้มิตรแท้ได้คนที่เกิดวันพุธคนวันพุธเป็นคนมีจิตอธิษฐานแรงคนที่ยังไม่มีคู่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอาจมีใครเข้ามามองเราเข้ามาสนใจเราเวลาทำบุญให้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เจอมิตรแท้คู่แท้กล่าวสามารถเจอได้เพราะคนวันนี้จิตแรงและเป็นคนพูดอะไรว่าจะศักดิ์สิทธิ์ด้วยแช่งใครคนนั้นก็เป็นอย่างที่ปากว่าและเวลาชมใครคนนั้นก็เป็นเช่นนั้นส่วนคนที่มีคู่รักอยู่อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งกับงานหรืออยู่ๆก็ไม่อยากคุยกัน เราะฉันก็เหนื่อยเธอก็เหนื่อยแนะนำหาเวลาให้กับกันบ้างทางด้านคนโสดให้ไปไหว้พระแม่อุมาพระแม่รัศมีพระแม่กวนอิมให้ไปขอคู่กับท่านได้หรืออะไรที่ติดขัดให้สวดมนต์ถวายท่านได้ชีวิตกล่าวจะคล่องคนวันนี้เป็นคนมีศีลมีธรรมมากพอสมควร ทางด้านการงานก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามจะมีชื่อเสียงขึ้นจากคนที่เคยเงียบๆก็จะดีขึ้นและคนที่เป็นผู้ชายมีดวงนารีอุปถมัมติดต่ออะไรกับผู้หญิงจากค่อนข้างประสบความสำเร็จส่วนคนที่หางานให้ติดต่อกับผู้หญิงคุณจะได้งานจากผู้หญิงเหล่านั้น และถ้าใครทำงานและรอรุ้นตำแหน่งอยู่ตำแหน่งมีโอกาสขึ้นคนมันพุทธจะได้โชคจากผู้หญิงส่วนคนที่เป็นผู้หญิงอยู่ขอให้เข้าหาคนที่เป็นผู้หญิงอายุมากกว่าเอาเป็นว่าการงานดีตำแหน่งกำลังจะเคลื่อนคนหางานอยู่กำลังจะได้งานเพราะผู้หญิงส่วนทางด้านการเงินคนนี้ ต้องระวังโดนโกงเราไม่โดนคู่รักของเราก็โดนแม่เราก็โดนพ่อของเราก็โดนหรือคนรอบตัวเพราะฉะนั้นระวังโดนโกงระวังโดนหลอกระวังโดนเอาเปรียบคนที่โดนหลอกโดนโกงเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนบดมีเจ้ากรรมในเวรที่เป็นมนุษย์สิ่งที่อยากให้ทำคือชำระนี่สงบ่อยๆห้าบาทสิบบาทตามวันที่ตู้ เวลาทำบุญสังฆทานเสร็จบอกว่าให้ไปผ่อนกรรมที่ข้าพเจ้าเคยคดโกงเคยเบียดเบียนผู้ใดมาในอดีตชาติถึงปัจจุบันทำให้โดนโกงโดนหลอกบ่อยทำให้เจอคดีความบ่อยขอส่งผลเป็นอาโหสิกรรมและก็จะหมดเงินไปกับญาติพี่น้องเยอะด้วยเดี๋ยวคนโน้นคนนี้เข้ามาขอเงินตั้งแต่วันนี้ไป เราก็จะรู้สึกแย่แต่เราก็ให้ละส่วนทางด้านสุขภาพจะรู้สึกตึงๆปวดหลังปวดไหล่ปวดแขนและคนวันนี้ลองสังเกตดูน่าจะมีอุบัติเหตุจากความซุ่มซ่ามเดี๋ยวก็ชนโน่นชนนี่หรืออะไรมาชนเราเพราะฉะนั้นระวังอุบัติเหตุซุ่มซ่ามของตัวเองแต่ไม่ใช่อุบัติเหตุใหญ่อาจจะเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ แต่ก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเพราะดวงคุณจะเจอยาดีหมอดีเสมอเพิ่มเติมอีกนิดสี่ราศีต่อไปนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์ห้ามแช่งคนอื่นเด็ดขาดเพราะมักจะเป็นจริงสี่ราศีที่วาจาศักดิ์สิทธิ์ได้แก่กราศีมังกรราศีมีนราศีตุลและราศีพิจิก สีราศีดังกล่าวนั้นมีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรมักเป็นจริงอีกทั้งยังเป็นคนที่มีเซนส์แรงมากพูดดีได้ดีแต่ถ้าหากพูดไม่ดีหรือแช่งใครส่วนใหญ่มักจะเป็นตามคำที่แช่งเพราะฉะนั้นห้ามแช่งใครเด็ดขาดสุดท้ายทุกคนล้วนแล้วแต่จะได้รับบทเรยียนในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปทั้งส้น พยายามใจเย็นๆพูดแต่สิ่งดีๆเพราะถ้าหากพูดแต่สิ่งดีๆก็จะสามารถดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาตัวของคุณเองได้นอกจากนั้นยังเป็นคนที่มีเซนส์นแรงมากจะรู้ว่าใครเป็นคนดีหรือใครเป็นคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเราจลัดจะลียวมองคนออกตามคนอื่นทันใครดีมาดีกลับ ใครร้ายมาร้ายกลับเช่นกันขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย